วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายเกรียงไกร ชัยพิเศษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ แจ้งว่า เนื่องจากเกิดฝนตกหนักบริเวณยอดดอยอินทนนท์และกิ่วแม่ปาน แต่บริเวณอื่นยังมีไม่มาก และเป็นการตกช่วงแรกของฤดูฝน ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จึงเฝ้าสังเกตการณ์และแจ้งเตือนไปยังประชาชนที่อยู่ด้านล่างให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก และจะแจ้งเตือนสถานการณ์เป็นระยะ อย่างไรก็ตามอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ยังไม่ปิดและยังเปิดให้บริการตามปกติ ถึงจะมีน้ำป่าจากฝนตกลงมาสมทบกับน้ำตกวชิรธาร ทำให้น้ำเป็นสีน้ำตาลบ้างแล้วก็ตาม แต่ยังไม่รุนแรง และทางอุทยานได้เฝ้าระวังอยู่อย่างใกล้ชิดดังกล่าว ขอขอบคุณเครดิตภาพข่าว ผู้สื่อข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือ นวัสพร ตะเคียนคาม รายงาน